สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เอฟ ซี ถามเข้ามาหลายเนาะครับ ว่าให้บ่าวเฒ่ามาหาหลวงพี่ลึกลับนะครับผม งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ชุดบนนะครับห้าตัวมาสามตัวของหลวงพี่ มาสอง สามงวดแล้วครับผมนะครับเด่นบนห้าตัวนะครับมาสามตัว นะครับเดี๋ยวจึงไปเบิ่งน้ำกันนะครับถ้าจับในชุดห้าตัวนะครับมาครบทั้งสามตัวนะครับสูตรบนของหลวงพี่ลึกลับถือว่าแม่นนะครับเหล็กเด่นเหล็กวิ่งของเพิ่นก็ถือว่าแม่นเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ถามเขามาหลาย ครับเอาพามารับชมตองวดน้ำกันนะครับงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ครับเอาถามมาฟังมาชมน้ำกันนะครับ กราบนมัสการครับหลวงพี่
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะ
เอาหลวงพี่แปลสูตรกันท่านผู้ชม นะครับเบิงของงวดที่ผ่านมานะครับผม มาด้วยกัน
สามตัวเลย
นะครับ แปดหนึ่งสองท่านผู้ชม นะครับถ้าวิ่งเด่นคือเด่นอ่าหนึ่งกับสองเนอะครับ
โอ้แต่เสียดายนะนี่
อืมนี่ครับ
หนึ่งเจ็ดสองนี่
หนึ่งเจ็ดสอง
ก็จับให้หนึ่งแปดสองนี่คือ
หลวงพี่ หลวงพี่ถ้าจับ
เต็มเต็มเลยค่ะ
แปดนี่ <laughs>
จับจับผิดเนาะ
อืมนี่ครับ หลวงพี่จับผิดท่านผู้ชมนี่ สามตัวนี่หลวงพี่ก็จับไม่มีให้อยู่ครับ นี่แต่ว่าหลวงพี่ให้แค่สองหาง
ข้างล่างนี่ค่ะแม่นเนาะค่ะสี่กับหกมาด้วยกัน
อืม นี่ข้างล่างสี่กับหกก็มาด้วยกัน
ค่ะ
โอ้เป็นจังบุญนะครับสามงวดเลยครับไอชุดห้าตัวมาครบสามตัวบนของหลวงพี่ นะครับนี่ครับ เอฟ ซี ถามเขามาหลาย สามตัวหลวงพี่วัดให้วนเอาโหลดนี่นั่น หนึ่งเจ็ดสอง โอ้ถ้าเจ็ดหนึ่งสองนี่กัน นั่นหลวงพี่เนาะ มันผ่านมาเหล็กวิ่งมานำกัน
มาเหมือนกัน
เอาหลวงพี่เอางวดนี้จังไหน ให้หลวงพี่ เขียนให้ <laughs> มือ มือหายแล้วหลวงพี่ จังขังอันหลวงพี่เขียนให้เออของบาเทาเขียนเงินพี่แล้วก็เก็บเขา
มันซ้ำๆอยู่หรอวะ
อืม เอาหลวงพี่ จับสามโตให้น้ำเนื้อหลวงพี่เด้อ
ตั้งกูไปแล้วเนาะ
วนวนในชุดบนนะหลวงพี่นะ
วนเดียวกันนั่นแหละ
วนเดียวกันนั้นบ่ครับผม เอา เอฟ ซี ถามเขามาหลายท่านผู้ชม
เอา
หลวงพี่ลึกลับนี่ หนึ่งตุลาครับหลวงพี่หนึ่งทับสิบทับหกหก
อืม
ครับ ชุดบนครับ เขียนวิ่งได้หลวงพี่เนี่ยที่แรก
บนเนาะ
ครับ ชุดบนอ่า หกกับเจ็ด ครับ สองสามสี่นี่ท่านผู้ชม วนเอาเลยนี่นี่ คืองวดที่แล้วนี่ เห็นบ่ครับแปดหนึ่งสอง โอ้ขาจับนี่ เข้าตรงๆครับผม หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่อ่ามาท่านผู้ชม
ล่าง
ล่างตรงนี้ก็ได้หลวงพี่ ล่าง นะครับ ล่างเด่นสอง เด่นสองกับสาม เลขติด แปดเก้าศูนย์ ครับ <coughs>
เอ้า
สองแปด สองเก้า สองศูนย์ ท่านผู้ชม สามแปด สามเก้า สามศูนย์
งวดนี้มีสิทธิ์
วันนี้มีสิทธิ์จังไดหลวงพี่
เขาทั้งบนทั้งล่างเลยนี่
เข่าทั้งบนทั้งล่าง
คิดเบิ่งนะ
อืม
อ๋องวดนี้แตกบนแตกล่าง
คิดว่านะ
จับสามตัวให้บ่หลวงพี่ งวดที่แล้วนี่ครับสามตัว หนึ่งเจ็ดสอง เกือบแตกสามตัว
อืม
อืม จับบ่นี่นี่บ่วันนี้ลองจับให้จักสองหางหน่อยหลวงพี่ ในนี่แม่นคักสามสามงวดเลยที่พี่น้องชุดเนี่ย ชุดห้าตัวเนี่ย
หกเนี่ยหกหกเลย หมดนี้แล้ว
ครับ
หมดนี้ หกสองสามนี่
ครับ
หกสอง ได้ปะ
สิบ่
ซีบ่เนี่ยบ่
หกเจ็ดสามบ่ค่ะ
เดี๋ยวแต่ให้หลวงพี่จับให้ จับบนเนี่ย
สอง
สองหกสามเอาหลวงพี่แจ็คหางบัดนี้หลวงพี่
สาม
สองหกสามสองเจ็ดสามหมดหลวงพี่หรือตัวใด พอหลวงพี่จับในชุดห้าตัวได้ท่านผู้ชมห้าตัวมาสามตัว นะครับ
สาม
แม่นได้หลวงพี่จับในชุดหาตัวหลวงพี่ละ
แม่นอยู่
แม่นแล้วอยู่ได้นี่
เขาอยู่
มาแท้เนาะหลวงพี่เนาะ
ว่ามัก
อืม
หกสองสาม คือกันในเรื่องสุดล่างเนี่ย
อืม เอาชุดบนไปละหลวงพี่แม่น
สองหกสาม
จับชุดบนไป
สองสาม กลับเอาเองนะเนาะ
ครับเพิ่นครับเองครับอ่าแล้วหลวงพี่จับให้อีกจักหางนะนี่นี่
เราจะเอาเองเนาะเออใช่ อืม
จากสองหางครึ่งงวดที่แล้วเนี่ย
แล้วก็หกเจ็ดสามแล้วเนาะ หกสามเจ็ด
ต้องเป็นหกเจ็ดสามเพราะหลวงพี่ให้เจ็ดสาม
หกเจ็ดสามเนาะ
ครับ
อืม
เอาทั้งนั้นเขียนกันเลยหลวงพี่โอเค
อืม อืม
อืม เอาท่านผู้ชม
ละบัดนี้
เอามาแล้ว นะครับ เอาเน้นคู่ใดเลยหลวงพี่ อันนี้ถ้าวิ่งวิ่งหกกับเจ็ดบนหลวงพี่บน
แม่น
อันนี้วิ่งนะครับเด้อ อันนี้วิ่ง วิ่งบนวิ่งล่างนี่ครับอันนี้ล่างอันนี้บน นะครับ เน้นคู่ใดครับหลวงพี่ เอาให้ชัด
ใจแล้วมัก
ๆมักคู่ใดครับ
มักเจ็ดสาม
มักเจ็ดสาม
มักเจ็ดสามเออตัวนี้นะเลขเลขล่างบ่เลขบนบ่
บนนี่ครับเจ็ดสาม
เจ็ดสามมี สามหกสามนะ
หกสาม ครับ เจ็ดสามหกสามพี่น้อง ชุดล่างนะครับหลวงพี่
ลืมกลับนี่ล่ะ
กลับตัวด้วยได้พี่น้องเด้อกลับด้วย เขียนมาให้
อืม
กลับด้วย นะครับ
เนี่ยตัวนี้เลขล่างเนี่ยสามแปด
สามแปด โอ้สามแปดงามหลวงพี่
สามแปด
มักสามแปดทางเบ้าเท่ากับมักไปแล้วครับสามศูนย์สามแปดน้ำหลวงพี่กับมักอยู่ครับท่านผู้ชม อืม นะครับมีตัวร่องบ่หลวงพี่ชุดล่าง หาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องครับเลขล่างเนี่ย หาลอตเตอรี่ไว้เลย
อืมมัก มันมามักสองสามมันก็บ่ได้นะ
เออ
นี่นะ
เอาถ้ามักหลวงพี่ว่าสองสามนี่มามีโอกาสมานำกันไหมครับ
มัก เลขพอมัน
เลขพี่น้องเอาผู้ใดมักกะมักสองสามจับเอาหลวงพี่บอก
เห็นบ่เห็นมันเลขกลับหัวมัน
อ่าเอาสองสาม
มันจำบ่สามารถจับให้ได้
อ่าประมาณเป็นเลขวิ่งอ่ะหลวงพี่ว่าผู้ใดทำมัก
ได้ เลขมันหา
อ่า เอาถ้าเด่นอีกคู่ในนี้มีแค่นี้บ่หลวงพี่
ตัวนั้นล่ะอัน
เด่นแค่สามแปดกับตัวเด้อทำเด้อท่านผู้ชมเด้อเอาแคปหน้าจอ
บ่หลายตัวหรอกตัวมัก
บ่หลายตัวอ่าผู้ใดมักเลข เด่นเลขวิ่งนี่ครับงวดที่ผ่านมาอึ๊บ
ว่า
อ่าท่านผู้ชม
ว่างวดนี้ก็ให้มันก็ถือ
อ่า
หกสี่นี่เห็นบ่นี่
เนาะครับกับหัว
กลับหัว บอกว่าให้กลับหัวเอากลับกลับเอาให้มักตัวกลับนะ
อ่า เลยครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะครับชุดบนนี่ครับ ห้าตัวมาสามตัวนี่ชุดบนในชุดนี้อย่าลืม นะครับหลวงพี่จับให้แค่นี้ล่องสลับกันเอา นะครับหลวงพี่ลึกลับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สองกับสามตรงกันทั้งบนทั้งล่าง
สองสาม
นี่ครับหลวงพี่เลยเด่นให้ล่างเลย สามแปดกับสองสามบน วิ่งหกกับเจ็ดครับเลขติดสอง สาม สี่นะครับสามตัววนเอานี่นี่ครับห้าตัวมาสามตัวแน่นอน หก สอง หก สาม หก สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่หลวงพี่ว่าให้วงหก สามกับเจ็ด สามกลับตัวด้วย สามตัวสอง หก สาม หก เจ็ด สามครับล่างสองกับสามวิ่งนะครับตัวเด่นแปด เก้า ศูนย์ตัวติดครับสอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์แต่ว่าหลวงพี่ว่าสองกับสามมีโอกาสมาเห็นไหมครับชนกันบนล่างนะครับแคปหน้าจอครับผม เอาครับนี่ครับผม อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะครับ เอากราบขอบ
งวดก้อนนี่ก็เอจังซี่เข้ากัน
ครับ เนาะหลวงพี่เนาะอ่า
ไผไผเอะใจไผสลาดเนี่ยนี่ ถือ
ถือกินหลวงพี่
สงวด
เอาครับท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้ากราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่ครับแอดมินบาทอสวัสดีครับ